พบกันอีกครั้งนะครับตามสัญญานะครับ นะครับในในใน section นี้นะครับเราก็จะมาอะไรนะทำการปรับแต่ง นะครับ user reference นะครับ user reference ก็คือว่า ในในในส่วนตรงนี้ที่ ทุกโปรแกรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากก็จะมี user reference นะครับให้เราได้ปรับแต่งคุณสมบัติการใช้งานของโปรแกรมซึ่ง มันก็จะสนองความต้องการของแต่ละคนที่มีไม่เหมือนกันและไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูของ Blender มันอยู่ที่ไหนนะครับมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับเราจะเห็น อพอเปิดโปรแกรมไปเนี่ยนะครับ default tab ตรงนี้นะครับจะเป็นแท็บที่ชื่อว่า info นะครับรู้ได้ไงว่ามันชื่อ info ก็ดูจากตรงนี้นะครับสัญลักษณ์นะครับตัว i info นะครับ user reference เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ พอนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเราให้เรานะครับแดกนะครับตรงอขอบด้านบนนะครับ ดึงลงมานะครับเราก็จะเห็นว่า มีนะครับ Blender ได้ทำการ แบ่ง section ให้เราในการปรับแต่งเนี่ยออกมามากมายยกอย่างเช่น Interface จะปรับยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายหน้าจอนะครับโดยการกด Control นะครับแล้วก็ arrow up นะครับหรือลูกศรลูกศรด้านบนนะครับบนคีย์บอร์ดนะครับเพื่อขยายหน้าต่างนี้นิดหนึ่งนะครับ เราจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ มาอันแรกนะครับ Display นะครับก็จะมีการติ๊กนะครับค่า default ที่มาก็จะมี เอ่อ tooltip นะครับที่จะบอกอย่างเงี้ยที่โผล่ออกมานะ tooltip นะครับก็จะเป็น dialog ของ text หรือตัวเราเราเรียกว่า tooltip text นะครับ ก็จะมีถ้าเราติ๊กออกเนี่ยมันก็จะไม่โชว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนี่คือตัวอย่างการปรับแต่งเห็นไหมผมมาชี้ที่นี่ละมันก็ไม่โชว์ละนะครับ แล้วผมมีการ check in เข้าไปนะครับก็จะมีการโชว์อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คืออันนี้เป็นเป็นฟีเจอร์เล็กๆอันหนึ่งนะครับที่เราปรับแต่งเข้าไปนะครับทีนี้เรามาดูตรงนี้ผมก็คงจะ แนะนำในส่วนที่สำคัญสำคัญนะครับ ต้องดูตรง viewport ประกอบนะครับเดี๋ยวจะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับตอนนี้เราอยู่ที่แท็บ Interface นะครับ Tooltip นะครับ Object Info Information นะครับก็คือคงจะบอกว่า Object นี้ชื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ฮะก็อย่าง Object Info ก็คืออย่างตรงตัว cube ตัวนี้ก็จะมีชื่ออ่าชื่อ cube อะไรอย่างเงี้ยนะครับ View Name View Name ตอนนี้เราอยู่ที่ User Perspective นะครับก็จะมีการโชว์นะครับติ๊กออกก็จะไม่โชว์อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับที่เราต้องปรับแต่งเลยนะครับที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ก็คือ View Manipulate นะครับก็คือไอตัว Zoom to Mouse Position มันเป็นยังไงคือ คือปกติค่า default นะครับของ Blender เนี่ยเวลาเราซูมใช่ไหมฮะเราซูมลงไปเนี่ยก็จะ วิ่งไปนะครับในตำแหน่งตรงกลางเสมอนะครับไม่ว่าเราจะเอาเมาส์ด้านไหนเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปหา origin ก็คือตรงระนาบศูนย์ x y z ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เนี่ยนะครับก็คือ origin หรือว่าจุดตรงกลางของอ่าของคิ้วที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามีการติ๊ก zoom mouse position เนี่ยมันจะทำให้เราสะดวกสบายขึ้นในกรณีที่เราทำงานกับหลาย object นะครับ เช่น อ่าโซผมเอาสี่เหลี่ยมออกมาอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่ง อย่างนี้นะครับการนี้เรามีหลาย object ใน scene นะครับใน viewport นะครับ หรือว่าผมจะอาจจะเรียกว่า scene บ้าง viewport บ้างเนี่ยนะครับ สมมติเราจะแบบจะปรับแต่งปรับแต่ง object ตัวนี้นะครับ เราจะมีการเช็คนะครับ zoom to mouse position เนี่ย สังเกตว่าเวลาเอาเมาส์ไปวางตรงไหนแล้วเรากดนะครับในการซูมลงไปซูมนะครับทำได้โดยการที่เราใช้ roller หรือเมาส์กลางของเมาส์นะครับที่เป็นวิวนะครับก็ปั่นเข้าปั่นออกอย่างนี้นะครับ ส่วนเราจะไปดูที่ไฟอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้น เราจะดูที่เจ้าตัวกล่องนี้นะครับ ก็จะทำให้เราสะดวกสบายขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูอีกอันนึงนะครับเดี๋ยวไหลลงมาด้านล่างนิดนึง smooth view นะครับ smooth view นะครับ ทีนี้ smooth view นะครับก็คือความเขาเรียกว่าความ smooth ในการปรับเปลี่ยน view เช่นการปรับเปลี่ยนจาก view front view ด้านหน้านะครับ front ไป view ด้านข้างนะครับ view right นะครับที่อยู่ด้านขวาตอนนี้เราอยู่ที่ user perspective แล้วเราจะปรับ view ไปที่ front view นะครับ front ปุ๊บ นะครับ เราก็จะเห็นว่า view นะครับมีการหมุน แต่ถ้าเราปรับไปที่ประมาณสัก ห้าร้อย นะครับ มันก็จะทำให้วิวเนี่ยมันดู ทำให้เราดูเวลามันหมุนอะไรเนี่ยมันทำให้เราดูสบายตาขึ้นนะครับ ก็คือมันมีความ smooth ขึ้นเอง วิวอะไรลองปรับไปเป็น view right นะครับ แบบนี้นะครับเป็นต้นนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ อะไรอีกนะครับ manipulate ตรงนี้นะครับ จริงๆตามค่า default ในในขณะที่เขาให้มานะครับ manipulate ก็ไอตัวตัวตัวลูกศรตัวนี้นะครับ ไอตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของการ move นะครับ ก็จะมีแกน x ซึ่งเป็นสีแดง แกน y สีเขียว แกน c z นะครับ สีน้ำเงินนะครับ manipulate ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปตาม เช่นถ้าเราติ๊กอยู่ที่การ transform นะครับ ก็จะเป็นลูกศรแบบนี้นะครับ transform ก็คือการ move ไปซ้ายไปขวาเดินขึ้นบนลงล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าการที่เราคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น manipulate เกี่ยวกับการ rotation หรือการหมุนนะครับ การหมุนก็หมุนได้ สาม แกนนะครับ x y z นะจะหมุนทีละแกน สอง แกนพร้อมกัน สาม แกนพร้อมกันนี้แล้วแต่นะครับ ก็จะมี manipulate ของการ scale นะครับ ทีนี้คำคำว่า manipulate size อย่างเช่นในกรณีที่เออบางคนคิดว่า สายตาไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยอาจจะเพิ่มขนาดได้นะครับ เห็นไหมก็ปั่นตัวเลขตัวนี้ขึ้นไป นะครับ เราจะใช้ในการ ค่าต่างๆที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การใส่ค่านะครับ เราจะทำได้โดยการที่เราคลิกเมาส์นะครับ เลื่อนมาทางซ้ายเป็นการลดค่า เลื่อนไปทางขวาเป็นการเพิ่มค่านะครับ หรือเราจะทำการ double click แล้วก็กรอกข้อมูลลงไปโดยใช้คีย์บอร์ดแบบนี้ก็ได้นะครับ คือไอไอตัว interface แบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ตามที่ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือ format เดียวกันนะครับ ก็คือเราสามารถคลิก drag ไปซ้ายนะครับ ซ้ายก็ลดค่า ขวาก็เพิ่มค่านะครับ หรือว่าเราจะ double click กรอกเป็นตัวเลขลงไปนะครับ ก็ใช้เป็น เขาเรียกว่าเป็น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 แนวทางปฏิบัติพื้นฐานที่ทำกันกับกับ dialog ที่เป็นตัวเลข อ่ะ text เอ้ยไม่ใช่ text เป็นบล็อกที่มีตัวเลขอย่างเงี้ยนะครับ ทั่วไปนะครับอ่ะทีนี้ นะครับ แต่ถ้าเราไม่อะไรมากก็ ไม่ต้องยุ่งมันครับก็คือ คือก็ปรับในกรณีถ้าเราอยากได้ใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ใช้ค่า default ก็อ่ามันก็ที่มากับโปรแกรมเนี่ยขนาดที่ปรับมากับโปรแกรมเนี่ยก็โอเคอยู่แล้วนะครับ ต่อไปไปดู section ต่อไปนะครับ เดี๋ยวได้หรืออะไรอ๋อมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ อ่าตรงนี้นะครับเมนูนะครับเมนูนะครับ ถ้าเรา check in ตรงคำว่า Open on mouse over นะครับคือคือโดยโดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าเมนูเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยเราเรียกว่าเมนูต่างๆ เห็นไหมฮะ เวลาเราเอาเมาส์ไปวางนะครับ ข้างบนเนี่ยเราต้องคลิกก่อน เขาถึงจะโชว์ออกมาว่าในเมนูเนี่ยมี sub menu อะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่า Open on mouse over หมายความว่าตัวนี้เขาจะเปิดให้อัตโนมัติ เมื่อเวลาเราเอาเมาส์ไปวางปุ๊บเห็นไหมก็จะกระเด้งขึ้นมา อันนี้ผมไม่ได้คลิกเลยนะครับ อ่าตัวนี้เขาก็จะเด้งก็สะดวกสบายดีนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ไปนะครับ มาดูอีกนิดเหลืออะไรอีกปะ โอเค งั้นไป section ต่อไปนะครับ edit นะครับ การ edit นี้ก็ นะฮะ เดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะครับ ไม่ถนัดเลย อ่า edit ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการ อ่าน่าจะเป็นอ่า data อะไรภายในเกี่ยวกับของ object สักอย่างหนึ่งนะครับ อ่า นะครับ อย่างเช่นถ้าเรามีการ new object ขึ้นมาเนี่ยคือโดยปกติ นะครับ การ new object เวลาเรา new object ขึ้นมาเนี่ยนะครับปึ๊บนะครับ สมมติผมเอา ยู วี sphere ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ยู วี sphere เนี่ยก็จะอยู่ในโหมดของนะครับ ก็คือเป็นโหมดของ object mode นะครับ ไม่ใช่ edit mode นะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ object mode แล้วถ้ามันเป็นตรงนี้ก็คือการเปลี่ยนโหมดไปเป็น edit mode การเปลี่ยนเข้าไปเป็น edit mode ในในในเพื่อที่เราจะทำเข้าไปนะครับทำการตัดแต่ง modify นะครับ vertex edge ก็คือขอบนะครับ face นะครับ การ extrude อะไรก็ทำไปนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ในในโหมดของ object mode เนี่ย เราจะไม่สามารถกระทำอะไรกับเขาได้ นอกจากการย่อ การขยาย การเคลื่อนย้าย หรือการทำแอนิเมชันให้เขานะครับ ก็คือไม่ไม่ได้เข้าไปในในใน element ปลีกย่อยของ object นะครับ ซึ่ง การที่เราจะเข้าไป modeling object เนี่ย เราต้องกระทำเข้าไปในในในหน่วยเหล่านั้นนะครับ ก็คือการกระทำใน ในหน่วยที่ ที่ที่เรียกว่า edit mode นะครับ ที่กระทำไปที่ vertex ทำไปที่ polygon ไปทำไปที่ edge นะครับ ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับการ modeling นะครับ เออ ขยับอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่า มีอะไรอีกไหม อันนี้ก็จะเป็น undo นะครับ undo step นะครับ ก็คือถ้าถ้าเราอยากก็คือตรงนี้มันก็จะมีเราจะสามารถสามทำอ่าทำการ undo ย้อนหลังไปได้นะฮะสามสิบสอง step นะครับ ตรงนี้เราก็ถ้าจะได้มากได้น้อยไงก็ใส่ใส่เข้าไปได้นะครับ input input คือ อ่านะครับ ตรงนี้นะครับ emulate อ่า team T button mouse นะครับ ตรงนี้ก็ติ๊กอยู่แล้วนะครับ continue grab นะครับ grab ก็คือการ move นั่นเองนะครับ การคลิกและ move select with นะครับ select ก็คือการ select object นะครับ ก็คืออที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือการคลิกขวานะครับใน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 การในการ select object นะครับ ซึ่งมันมันอาจจะ แรกๆเนี่ยอาจจะดูแบบว่าปรับตัวกับมันไม่ค่อยได้นะครับ เพราะปกติตั้งแต่เราใช้ พี ซี มาเนี่ยเวลาเรา select เราทำอะไรเนี่ยนะครับ เราจะคลิกที่เมาส์ขวานะครับ หรือหรือเราคลิกที่ใช้นิ้วชี้คลิกนะครับ แต่ตอนนี้ต้องมาเป็นการใช้นิ้วกลางในการคลิกนะครับ แต่ว่าเท่าที่ลองดูแล้วเนี่ยผมว่าใช้คลิกขวาเนี่ยนะครับ มันอำนวยความสะดวกอะไรได้หลายๆอย่าง คือจริงๆจะคลิกซ้ายก็ได้แหละนะครับ แต่มันจะมีอุปสรรคว่าพอใช้คลิกซ้ายแล้วเนี่ยนะครับ คีย์บางคีย์มันจะแบบมันใช้ไม่ได้หรือว่าผมปรับไม่ดีก็ก็ไม่รู้แหละนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น config ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการกำหนด hotkey นะครับ ต่างๆไอ้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดหนึ่งในการกำหนด hotkey ลงไปนะครับ add on นะครับ add on ก็จะเป็นเรื่องอ่าอย่างเงี้ยฮะ ก็คือมีอ่าเขาเรียกว่าเป็นเป็นโปรแกรมเล็กๆ ในการเสริมนะอย่างตรงนี้อย่างตัวอย่างเช่น เวลาเรา add object นะครับ ต่างๆ อย่างในกรณีของเมกเราก็จะมี object ในลักษณะทรงเรขาคณิตที่เป็นอ่าเป็น plane เป็น cube เป็น circle เป็น ยู วี sphere อะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเรามีการ add on เกียร์เข้าไปนะครับ ก็จะคือมันก็จะเป็น object รูปทรงแบบแบบเฟืองเกียร์นั่นเองนะครับ ก็คือมันก็จะมาเพิ่มตรงนี้ให้แบบว่าอ่ามีเกียร์ให้เลือกใช้นะคือตรงนี้จะมีหรือไม่มีไม่ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าแล้วแต่ความชอบของของเรานะครับธีมนะครับ ธีมตรงนี้ธีมก็จะเป็นลักษณะคุณลักษณะ มันจะน่าจะไปพูดถึงเรื่อง การสีสันอะไรต่างๆ ของปุ่มของหน้าตาของขอบหน้าต่าง อะไรเนี้ยไทม์ไลน์จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะครับ อะไรพวกนี้นะครับเราเราสามารถจะจะจะปรับเปลี่ยนของเราเองได้ ซึ่งซึ่งตัวผมนี้ก็ไม่ได้ปรับแต่งอะไร ผมคิดว่าเท่าที่มาตรงนี้มันก็ดูดูดูดีอยู่แล้วนะครับ อ่านไปดูในระบบไฟล์ต่างๆนะครับ ไฟล์ตรงนี้มันก็จะให้เรากำหนดเป็นค่าเริ่มต้นว่าฟอนต์จะไปเอาฟอนต์ที่ไหนในในในเครื่องของเรานะครับ texture default แล้วเนี่ยอยู่ที่ไหนอย่างเวลาเราจะเปิดจะ map texture ขึ้นมา หรือว่าเราจะหา bitmap ไปหาภาพเนี่ย เวลาถ้าเรามีการกำหนด path ลงไปตรงนี้เวลาเปิด open file ขึ้นมาเนี่ยก็จะไปโผล่ใน path นี้ทันทีนะครับ อย่างตรงนี้ถ้าเราใช้อ่าสมมติเราใช้อ่าได C เฉยๆนะครับ เวลาเปิดมันก็จะไปไปไปโผล่หน้าตำแหน่งเริ่มต้นที่ได C นะครับ System ดู System นิดนึงนะครับ System อ่า ตรงนี้นะครับก็ จะมีเรื่องเกี่ยวกับ Sound นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับแถวนี้นะครับ อย่าง OpenGL นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจไหม อันนี้ก็เป็น Solid OpenGL Light นะครับ ก็จะบอกว่ามีการกำหนดจะมี backlight ไหมมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นใช้สีอะไรประมาณพวกนี้นะครับ ก็คือหลักๆก็จะปรับที่ interface อย่างที่ผมว่านะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่เราข้ามไปเมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย อ่านะครับ ตัวนี้นะครับ emulate numpad นะครับ emulate numpad ก็คือว่า emulate ก็คือการการการทำให้มันมันจะเกี่ยวข้องกับกับ user ที่ใช้โน้ตบุ๊กอะครับ user ที่ใช้โน้ตบุ๊กนึกออกป่ะว่ามันมันจะไม่มีอ่า num numpad ข้างๆ numpad ที่เป็นตัวเลขที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับซ้ายมือก็จะเป็นตัวอักษรใช่ป่ะทางขวามือเนี่ยมันจะไม่มีนะครับ ทีนี้เนี่ย เวลาเราใช้ hotkey เกี่ยวกับตัวเลข เช่นการเปลี่ยนวิวอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องใช้ตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เช่น กด เจ็ด ไป top view อย่างเงี้ยแล้วมันไม่มี numpad ให้เนี่ยเราเราอาจจะต้องไปเลือกที่เมนูซึ่งมันจะช้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย user ที่ใช้โน้ตบุ๊กนะครับแนะนำให้ติ๊กตัวนี้ไว้เลยนะครับ อย่างตอนนี้ผมก็ใช้โน้ตบุ๊กอยู่ก็ต้องติ๊กไว้นะครับ ไม่งั้นทำงานไม่ถนัดนะครับ โอเค ทีนี้ พอเราเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตย่อกลับไปแบบเดิมนะ Control Up อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะมีการนะครับ save นะครับ save as default นะครับ หมายความว่า นะครับ หมายความว่า ค่าต่างๆเนี่ยนะครับ เราต้องมีการเซฟนะครับ ถ้าเราไม่เซฟเนี่ยเปิดมาคราวหน้าเราก็จะต้องมาปรับอีกอะไรอย่างนี้ครับ ก็เราก็จะต้องทำการเซฟเข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอขอปรับหน้าต่าง คือมันมันจะรวมไม่ใช่ตรงนี้ มันรวมถึงหน้าตาอะไรเหล่านี้ด้วยนะครับ ที่เราปรับนะครับ นิดหนึ่งนะครับ อ่ะอย่างนี้เนาะ ปึ๊บ อ่ะประมาณนี้ละกันนะครับ ทีนี้ เราก็จัดการนะครับ จะ save as default ไป จริงๆเราเราเราเปลี่ยนถ้าจะให้เดิมๆเลยนะครับ เราเปลี่ยนอ่าเป็นตรงนี้เป็น info ก่อนดีกว่าเพื่อความสะดวกนะครับ แล้วเราเลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไป ซึ่งตรงนี้นะครับ เราจะใช้ Ctrl U ก็ได้ในการเซฟนะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้วกด U นะครับ ก็จะเซฟเซฟเป็น user default setting นะครับ หรือกด space bar นะครับ แล้วเราก็จะมีการอ ลองพิมพ์ save นะ save user setting อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ในใน section หน้าต่อไปนะครับ ผมก็จะบรรยายถึงนะครับ การ Control นะครับ โปรแกรมนะครับ พาทัวร์ว่ามันมีอะไรมั่ง จะย้ายจะหมุนจะย่อเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างอะไรเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวก็คอยติดตามกันตอนต่อไปนะครับผม